วันนี้ปิ่นจะพาทุกคนไปเก็บลิ้นจี่ที่สวนของคุณลุงนะคะ บอกเลยระหว่างทางที่ไป ดูทางก่อน ก็คือทางของเขาไม่ได้สะดวกสบายนะคะ ก็คือเป็นทางดินอย่างนี้เลย แล้ววันนี้พาเจ้าตัวเล็กไปด้วยไปป่วนด้วยกันนะคะ สนุกสนานใหญ่เลยตัวเล็กชอบมาก บอกว่าซิ่งเลยซิ่งอย่างเดียวเลย แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พาพี่สาวมาด้วย พาพี่สาวมาลุยด้วยค่ะ อะไรที่ลำบากลำบากนะคะ เราจะไม่ไปคนเดียวค่ะ เราจะชวนพี่หรือว่าทุกคนไปกับเราด้วย จะได้ไปลำบากด้วยกัน เพราะว่าอะไรที่แบบไปสบายสบายเราก็ต้องไปคนเดียวค่ะ ถ้าอะไรที่ลำบากหน่อยนะต้องพาพี่สาวไปด้วยค่ะ นี่เลย แล้วบรรยากาศระหว่างทางนะบอกเลยว่าวิวสวยมาก ระหว่างทางสองข้างทางนะคะ ก็คือจะมีต้นลิ้นจี่อะ ทั้งสองข้างทางเลยบอกเลยนะ เดี๋ยวให้ดู แล้วลิ้นจี่ของเขาอะแดงทั้งสวนอะ เฮ้ยทุกคน บรรยากาศดีมาก วิวสวยมาก ลิ้นจี่แล้วก็ลิ้นจี่อย่าตะโกนว่า โอ้โห ระหว่างทางที่ไปนะ พอเจอสวนลิ้นจี่แค่สวนเดียวหลังจากนั้นนะ โอ้โห ทั้งแถบเลยทุกคน เป็นสวนลิ้นจี่หมดเลย แล้วก็ฤดูนี้ก็คือเป็นฤดูของลิ้นจี่จริงๆเลยอะ เฮ้ย แล้วบรรยากาศดีมาก แล้วปิ่นก็คือเป็นคนที่ชอบกินลิ้นจี่ เพราะว่าปีหนึ่งอะมันมีให้ทานแค่ครั้งเดียว ดอยเนี่ยขึ้นไม่ไหวค่ะ ปิ่นก็เลยต้องลงจากมอไซค์แล้วก็เดินขึ้น เนี่ยทางเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ระหว่างทางที่ไปอ่ะ สิ่งที่ปิ่นเจออะ ปิ่นเจอมะม่วงป่า บอกเลยว่า10 กว่าปีแล้วอ่ะที่ไม่ได้กินมะม่วงป่า ทุกคน มะม่วงป่านะ ลูกของเขาจะเล็ก เมล็ดของเขาก็จะใหญ่หน่อย รสชาติเวลาที่สุกแล้วนะ รสชาติของเขาหวานมาก ไม่ได้หวานธรรมดาหวาน แล้วก็ เรียกว่าไงนะ มะม่วงจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาอะ ใช่ มะม่วงป่ามันมีกลิ่นเฉพาะของเขาเลยหอมมาก มะม่วงป่าต้นนี้ต้นใหญ่สุดๆ แล้วเวลาที่เขาสุกใช่ไหม เขาก็จะหล่นมาจากต้นไม้ แล้วเราก็อยู่ใต้ต้นไม้เก็บเอา 10 กว่าปีแล้วอะที่ไม่ได้กินอะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เชียงใหม่อะ อุ๊ย วันนี้ขับรถไปแล้วพอเจออะ ทุกคน บรรยากาศในอดีตกลับเข้ามาในหัวเลย เวอร์ไป ไม่ใช่ นี่ค่ะ พี่สาวอะ ลงไปในห้วยละ ไปเก็บมะม่วงป่าค่ะ หนีปิ่นเอาเท่านี้พอ เอาเท่านี้พอค่ะ หอมปากหอมคอพอละ และนี่ก็เจอแม่น้ำก่อนที่จะถึงสวนน่ะเนาะ นี่ อึดใจเดียวก็ถึงสวนแล้วค่ะ แต่ถามว่าไกลไหมบอกไกลมากทุกคน นั่งรถจนปวดขาปวดตูดหมดแล้วอ่ะ โอ้ย ถ้าให้ไปอีกรอบนึงก็ยังคิดนะว่าจะไปดีไหม โอ้ยทุกคน แต่ปีเนี้ยลิ้นจี่ดกมาก ออกดีมาก ดูลูกของเขาใหญ่ หวานฉ่ำสุดๆเลย หวานอมเปรี้ยวอ่ะทุกคน แต่ว่ารสชาติหวานจะมาก่อน แล้วค่อยเปรี้ยวตามมานะ นี่ แดงทั้งต้นอะ เอากลับยังไงก่อน เอามอไซค์มาจ้า แล้วก็เอากระสอบมาละคน เอากระสอบมาคนละหนึ่งใบ ถ้าเด็ดให้เต็มกระสอบก็คือกลับได้ แล้วมีพี่หลายคนอ่ะบอกว่า ปิ่นเอามาขายให้หน่อย น้องปิ่นขา ขายลิ้นจี่หน่อย ทุกคนดูหนทางที่ปิ่นไปก่อน ลำบากปะ ไกลเนาะ ไกลมากทุกคน บอกว่าทางโหดแล้วก็ไกลสุดๆเลย จะเอายังไงมาขายให้พี่ๆเนี่ย คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ตกนะ อยากรับออเดอร์ แต่จะเอามาให้ยังไงก่อนทุกคน ลูกใหญ่มาก แล้วก็แมงของ อ๋อ ต้องหัวลิ้นจี่ก็คือแมงไม่เจาะนะ นี่เด็กน้อยมีความสุขมาก ได้มาเก็บลิ้นจี่ กินลิ้นจี่จนอิ่มอ่ะ ค่อยได้กลับบ้านทุกคน มาทั้งสวน มาถึงสวนลิ้นจี่อ่ะ พิมพ์บอกเลย กินลิ้นจี่ให้อิ่ม แล้วค่อยกลับบ้าน เดี๋ยวมาดูนะ โธ่ ทุกคนเยอะมาก แล้วก็เด็ดไปคนละหนึ่งกระสอบอะ ขากลับกลับยังไงก่อน เอาให้เต็มกระสอบไปเลย กระสอบปุ๋ยอะ ให้เต็มเป็นหนึ่งกระสอบเลย เอามัดท้ายเลยทุกคน จริง เอาเด็กน้อยมาด้วย มัดท้ายมอไซค์นะคะ นี่มัดท้ายอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็แว้นกลับ